โอเคครับนี่ก็เป็นโจทย์นะครับเคียงต้องมาสอนโจทย์นี้ให้กับน้องครับผมเชื่อว่าระดับเคียงเนี่ยโจทย์นี้ถือว่าขี้ๆมากอันนี้เป็นโจทย์ของม.ปีหนึ่งนะครับหวังว่าครับประธานชมรมติวคงไม่ทำให้พี่โอมพี่บูธและพี่เหลียงผิดหวังนะครับผมแล้วเจอกัน
สวัสดีครับพี่ชื่อเคียงครับผมวันนี้มารับคำท้าพี่เหลียงนะที่ให้ทำโจทย์ข้อนี้บอกมันกระจอกมาก เนี่ยจะเข้า AEC แล้วใช่ไหมมันต้องเป็นภาษาอังกฤษมากเราลองมาแปลดูนะครับเขาบอกว่า a particle P is moving in a plane เนี่ยแปลว่า อนุภาค P ใช่ไหม มันเคลื่อนที่อยู่บนระนาบ plane แปลว่าระนาบนะครับ at time t second s ก็หมายความว่าในเวลาที่ t มีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ แล้วคำถามอีกว่าถ้าอนุภาค p เนี่ยเคลื่อนที่โดยความเร็ว v เมตร per sec อันนี้เขียนได้2แบบนะจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ ยกขึ้นไปมันก็เป็นกำลังลบหนึ่งนะครับ เมื่อ v เนี่ยเท่ากับ 2ti ลบ 3t กำลัง 2j บางคนไม่เคยเห็นนะครับ ฟอร์มนี้คือฟอร์มของเวกเตอร์นะครับเขาเรียกว่า unit vector นะครับเขาให้หาอะไรเขาให้หา A the speed of P when t เท่ากับ4วินาทีนะครับ4 sec ก็คือว่าเขาให้หาความเร็วที่ P เนี่ยเมื่อเวลา4วิทำยังไง
อัตราเร็วอัตราเร็ว
หาอัตราเร็วนะครับทำยังไง ก็ไม่ยากครับแทนค่าไปเลยเรามี t ก็4ใช่ไหมเราก็เขียนเลยครับ แทนลงไป เดี๋ยวเขียนสมการ แล้วไงต่อ แทนค่า t ลงมาครับ t เท่ากับ4ใช่ไหมแต่ unit vector เหมือนเดิมนะครับ i กับ j เหมือนเดิมนะ คูณเท่าไหร่4 2 8 4 4 16 16คูณ3ได้ เท่าไหร่วะ16คูณ3 48 unit vector เหมือนเดิม นะครับแล้วไงต่อเขาว่าให้หาแค่ขนาดอย่างเดียวแต่มันมีทิศทางมาด้วย เพราะฉะนั้นต้องทำให้เหลือแต่ขนาดครับโดยวิธีการใส่ square root เข้าไปครับเรายกกำลังสองนะ มันจะเหลือแค่ขนาดอย่างเดียว
บวก
ใส่ลบก่อน
บวกลบ
จากนั้นเนี่ย
บวกกันใส่ยกกำลังสองบวกด้วยลบ
อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็8 8 8เท่าไหร่64ใช่ไหม อันนี้บวกลบกับ48กำลัง2ยกกำลัง2มันเป็นบวกใช่ไหมมันก็เป็นบวกนะครับบวกเท่าไหร่เนี่ย48 48กำลัง2ได้ 2,304อันนี้พี่คิดให้แล้วนะครับ บวกกันเลยได้2368นะครับ พอรู้ลงมาได้ประมาณ เท่าไหร่นะ
ประมาณ48.6กว่า
48.66อย่าลืมใส่หน่วยด้วยเมตร per sec นะครับผม ข้อแรกเสร็จแล้วง่ายไหม ง่าย ฟิสิกส์มีอะไรยาก ต่อมาข้อ B ข้อ B เขาถามหาอะไร หาความเร่งของ P ที่เวลาเท่ากับ4นะครับ ก็ไม่ยากเลย ความเร็วจะทำไงให้ได้ความเร่ง ต้องเอาไป diff ใช่ไหม ต้องเอาไป diff นะครับเราก็จัดการเลยครับ A เท่ากับ dv by dt เทียบ t ใช่ไหม เพราะฉะนั้น A มันจะเท่ากับอะไรครับ P ของ ฟังก์ชันอะไรฟังก์ชัน v นะ by dt กระจาย diff เข้าไปครับ กระจาย diff เข้าไป เอา unit vector มาเขียนหน้าเราจะได้ไม่ต้องเผลอ diff มันนะครับเหมือนกัน นี่เป็น diff ของ นะ diff ทีละตัวเลย diff 2ทีเทียบ dt by dt แล้วเท่าไหร่ครับ ได้2ใช่ไหม3ทีกำลัง2 diff 3ทีกำลัง2ได้6ที นะ โอ้ยอย่าลืม unit vector นะครับ เห็น t ใช่ไหมเขากำหนดมาให้ t เท่ากับ4แทนลงไปครับ เอ้ย j เท่ากับ 2i ลบ64 24 j นี่คำตอบหน่วยอย่าลืมนะเมตร per sec กำลัง2แค่นี้เองง่ายไหม โอ้ง่าย
มีอะไรฝากถึงพี่เหลียงไหมครับ
พี่เหลียงทีหลังเอาโจทย์มาขอยากๆกว่านี้ ผมไม่ไหวนะโจทย์ง่ายเกินไป
พลาดจริง
ให้เยี่ยมโจทย์ไปแล้วครับต่อไปผมขอท้า ประธานชมรมรุ่น 14 ครับพี่โก้นะมาทำแคลคูลัสโจทย์ข้อนี้ ง่ายมากแค่ diff ธรรมดานะครับมีเวลา 24 ชั่วโมงพรุ่งนี้ตอน 3 ทุ่มต้องได้เห็นคลิปไม่งั้นเสีย100พี่โก้ นะก็ เห็นว่าพี่โก้เป็นคนชอบแคลคูลัสมากๆเรียนแคลหนึ่งมา 2-3 ครั้งแล้วเนี่ย <laughs> ก็อยากจะทดสอบความรู้พี่โก้แล้วว่า ที่เรียนไปนี่ยังไงเก่งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูพี่โก้กันนะครับ ข้างหน้าไหน ตรงเนี้ยนะ พร้อม ผมมารับคำท้านะครับพี่เหลียงนะที่ kmutt Ice Bucket หนาว ลายต่อไป โดน